แล้วข้างล่าง
จัดไป
เราแบ่งส่วนหัวออกเป็นสองส่วน
ครับ
จากส่วนมุม
แบ่งหัวเขาได้ไงเราแบ่งเป็นสองส่วนได้ไงหัวเขาก็ฉีกไปดิ
แบ่งดูมือผมดิดูมือผมเนี่ยครับ
คนถ่ายนั่นคน
ดูมือผมเนี่ย
เลย
แบ่งเป็นสองส่วนคือหมายความว่า
แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
จากหน้าผากมุมหน้าผากกับคิ้วนี่เป็นส่วนเบอร์สอง
เอา ครับ
จากด้านล่างนี่เป็นส่วนเบอร์หนึ่งบวกศูนย์
เบอร์หนึ่งบวกศูนย์
ครับ
มันจะมีไหมเนี่ยจัดไป
ดูนะครับ ดูวิธีทำครับ
ครับ
แค่เห็นภาพผมก็รู้แล้วว่าหัวแบบนี้จะต้องตัดแบบนั้น
หัวแบบนี้ต้องทำแบบนี้
เราต้องแบ่งออกเป็นสองครึ่งอ่ะครึ่งแรกเอาเป็นเบอร์สองครึ่งหลังเป็นเบอร์หนึ่งบวกศูนย์
ครับ ครับ ครับ
ครับ เสร็จแล้วครับข้างซ้ายดูข้างขวาครับ
เสร็จแล้วโอ้ยอาจารย์นนท์ทำไมง่ายจัง
ครับ เอาก็ดูแบบแล้วนี่
อย่างนี้คนตัดตามก็จะง่ายดิ
ดูนะครับเบอร์สองนะครับนี่
เบอร์สองเอาเบอร์สอง
นี่เบอร์สองแบ่งไปแล้วใส่ไปแล้ว
ครับ ใส่ไปแล้วนะครับ
ครับ ดูนะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับอาจารย์นนท์
ทั้งสองข้างนี่เสร็จแล้วเดี๋ยว
เสร็จแล้วใช่ไหมกลับบ้านได้
ไม่เสร็จเหรอ
เอา
ผมแม่งบอกเสร็จแล้วจะลง
เสร็จแล้วก็จะลงแล้วลูกค้าจะลงแล้วครับนี่ครับ
เสร็จสองข้างครับเสร็จสองข้าง
อ๋ อเสร็จสองข้างเสร็จสองข้าง
นี่
ไม่ได้เสร็จทั้งหมดนะครับ
ครับทีนี้ดูด้านหลัง
ถ้าให้กลับบ้านอย่างนี้เมียจะด่าไหมครับเนี่ย
ด่าครับไม่ด่าธรรมดาได้ด่าแม่ผมด้วย <laughs> นี่ทีนี้ด้านหลังเราก็เอาขึ้นเป็นเบอร์สอง
ด้านหลังบอกวิธีหลัง
เบอร์สองกึ่งกลางหูเหนือริมใบหู
ครับ วันนี้มากับมหานครดงใหญ่นะครับบ้านเรานะครับมหานครดงใหญ่
ครับ คุณอำไพจุดพิมายเป็นคนร้องนะเพลงนี้
บรรจงฉุดพิมายครับพี่อ้วน
เอาเมื่อก่อนมันเป็นอำไพ
อำไพฉุดพิมายใช่ไหม เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นบรรจงฉุดพิมายใช่ไหม
บรรจงนี่แปลว่าไม้หน้าสามถูกบ่อยเลยมันบรรจงตี
อ๋อ พี่บรรจงฉุดพิมาย
ครับ
คิดถึงบ้านเลยนะครับนี่ครับ คุณธนพลนี่อยู่ที่ไหนมาครับเนี่ยไปอยู่ที่ไหนมา
นี่ด้านหลัง เดี๋ยวดูก่อนดูนะฮะเบอร์สองนี่ขึ้นไปอย่างนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
นี่ดูฝั่งนี้ เบอร์สองนี่ขึ้นจากมุมหน้าผากมานี่
อ่า ครับ
ดูนะครับ
เบอร์สองนะครับ
ครับเบอร์สองอย่างเดียว
แล้วมีการงัดทั้งงัดขึ้นมานิดนึงเนาะงัดทั้งงัด
งัดขึ้นมา30 องศา30 องศาทีนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
งัดทั้งงัดงัดทั้งงัด เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งเนาะ
เป็นเบอร์หนึ่ง
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเอาเบอร์หนึ่งเสียบเข้าไป
มันจะได้ภาพที่เขาให้ดูเมื่อกี้นี้เลย
ครับ
เบอร์หนึ่งดูนะครับ นั่นเห็นไหมครับ ทีนี้มาดูด้านหลังใบหูนี่เบอร์หนึ่งเก็บขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่
อืม
นี่
โอ้ใช่เลยใช่ในรูปเลยครับ
เบอร์หนึ่ง พอเบอร์หนึ่งเก็บขึ้นมาก็ด้านหลังนี่เบอร์หนึ่งทั้งหมด
รู้สึกจะตัดหล่อกันในรูปนะจะทำไงนี่ครับ
อันนี้ก็ต้องสัมภาษณ์เอาเองว่าเราเห็นในภาพแล้ว
นายแบบเขาจะยอมรับได้ไหมเนี่ยเกิดหล่อกว่าในรูปอะทำไง
ก็ถามณเดชน์ครับถามณเดชน์
โอ้ตายเลยอาจารย์อ้อนเขาจะไม่ยอมรับเลยเนี่ยเขาบอกเขาต้องทำแบบนี้แบบในรูป
ว่า ต้องถามณเดชน์ ครับนี่แบบในรูป
แล้วด้านล่างล่ะทำไงอันนี้
นี่ด้านล่างก็ไถขึ้นไป
งัดขึ้นมานิดนึง
จากนี่ติ่งหูมานี่
อ๋อ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับนี่เบอร์หนึ่ง
นี่มาดูด้านฝั่งซ้าย ดูฝั่งซ้าย
ครับ
เบอร์หนึ่งนี่เริ่มไปจากหลังใบหูเนี่ย
ครับ เอาเบอร์หนึ่งนะครับ
ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายตรงนี้ตรงมุมเนี่ยให้ชัดๆเลย
ครับ
เราก็แบ่งออกเป็นสองครึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
ครึ่งบนเป็นเบอร์สองครึ่งล่างเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
เห็นไหมครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละก็ตามนั้นแหละอาจารย์
ก็ตามนั้นแหละตามในภาพ
ตาม นั้น ตามนั้นเลยครับตามนั้น
ครับ นี่เสร็จแล้วนะครับนี่ทีนี้มาดูข้างหน้า ว่า เหมือนในภาพเลยดูเจ้า
เหมือนในภาพเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ คือโมเดลเราทำออกมาเหมือนแล้ว
อื
โมเดลแล้วเข้าโมเดลแล้ว
ม
ครับทีนี้เราก็ดูฝั่งซ้ายชั้นแน่นซ้ายชั้นแน่นขวาเนี่ยเรา
ดูอย่างนี้เลยใช่ไหมครับดูอย่างนี้เลยนะครับ
ให้ดูอย่างนี้เลยครับนะเห็นไหมครับให้เจ้าของเขาดูด้วย
ดูอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วเอาเบอร์หวีสร้างแบบหวีใหญ่เนี่ยมาเก็บอีกทีนะ
มีความรู้สึกยังไงครับตอนนี้ ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านอาจารย์อ้อน
เพราะยังไม่ลึกมันยังไม่เสร็จไง
มันยังไม่เสร็จก็ยังไม่ผ่านเนาะ ไม่ว่ากันนะ
จาก
ทีนี้
จากประสบการณ์ผมตัดผมมาแล้วทั่วประเทศ
ใช่ ไม่ให้ผ่านใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ไม่ให้ผ่านเพราะยังไม่เสร็จ ทีนี้เราก็ดูว่าปรับเบอร์นี่ลงสุดทีนี้
ครับ
เพราะปัตเตอร์เลียนนี่มันปรับฟันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอสุด เขาบอกว่าในภาพมันขาว เห็นไหมครับ พอเราปรับฟันแล้วมันก็จะขาว ครับนี่ฝั่งซ้ายไม่ดูฝั่งขวา เราสาธิตให้คนดูมันเข้าใจไม่ใช่ว่าให้คนนั่งตัดสบายใจ
ใช่ ใช่ เราไม่ให้คน
คนนั่งตัดก็เอาแบบมาให้ดูแล้วเราก็ไถอย่างนี้
ครับ
ปรับเบอร์ลงนะนี่ตอนแรกมันอยู่เบอร์สูงสุดปรับลงมาต่ำสุด
ครับปรับลง
คนดูจะเข้าใจแต่คนนั่งตัดรำคาญเข้าใจไหม
คน คนนั่งเนี่ยไม่เข้าใจเหรอครับ
ดูแต่
นายแบบไม่เข้าใจอยู่แล้วนายแบบ
ฉันดูพวกแกแต่ละช็อตเนี่ยมันน้ำมันเยอะเกินไง
มันทุเรศ
เนื้อหน่อย
มันทุเรศหาเนื้อมาให้หน่อยมีแต่น้ำ
เออ ให้มันสาระมีสาระหน่อย
มีสาระหน่อย
เราก็ต้องอย่างนั้นสิถ้าเป็นช่างที่ดีต้องทนเขา
ใช่
ไม่
ด่าได้
คือถ้ามันมีสาระคนมันก็อยากติดตามแกเข้าใจไหม
ครับ ครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าทำเรื่องไร้สาระให้มีสาระและทำเรื่องมีสาระให้ไร้สาระ
ถ้า
ดูด้านหลังนะครับ
ครับ
กึ่งกลางใบหูแต่ว่าถ้าเอาวิชาการเกินไปอาจารย์เขาก็ดุผมอีก
อันนี้เป็นวิชาเกินแล้วครับ
ไม่
วิชาเกิน
และวิชากวน
ไร้สาระมากคนดูเขาก็เบื่อไง
<laughs>
เพราะไอ้ที่มันเบื่อนี่ไอ้หม่ำซกมกแม่งทะเลาะแต่กับไอ้เท่งเถิดเทิงทั้งวันมันก็อยู่ได้เหรอ ใช่ไหม
อ๋อนั่นมันเขา
ครับ
อ้าวไอ้สิ่งที่ดีไปยอไอ้สิ่งที่เลวแม่งก็ด่าซ้ำอีกเนาะ
ใช่
เรายังไปถึงตรงนั้นนั่นเขาระดับโปรแล้ว
แม่เราหนีมาอยู่ในป่าตามมาถ่ายเราอีก
อันนี้มันนี่แหละ อันนี้ก็เรียกตามขุดรู
ตามคุณดูมาถ่ายอีก
มาถ่าย ขุดรูมาถ่าย เราคือตัวเราเนาะ
ครับเราจะไปเรียนแบบหมาตัวอื่นมันก็ไม่เหมือนหมาตัวเราหรอก
เราไม่ต้องไปวัดกับใครหรอกเราคือเรา เราคือคนบ้า
ใช่
เราคือคนบ้าต้องอ้อนบ้า
ไม่บ้าหรอกครับสวัสดีคนเป็นครับไม่บ้าหรอกครับ
ถ้าเราจะทำให้เขาติดตามอ่ะมันก็ต้องมีสาระให้เขาอยากสนใจติดตามตอน
ครับ
เอา
ต่อไป
ดีไม่ดีชม
เข้าใจไหม
เอาไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร
สัมภาษณ์ตอนนี้ ไม่ผ่านไม่เป็นไรครับ
ให้ดูภาพเป็นตัวฟ้องภาพเป็นตัวฟ้อง
แจ้งมาเลยครับแจ้งมาเลยครับอาจารย์ว่ามายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เดี๋ยวให้เขาดูภาพก่อน
ยืนตรงนี้อาจารย์อ้อนยืนกำกับเอาว่ามาเลย
ดูภาพก่อน สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
มีอะไรว่ามาเลยครับอาจารย์อ้อนมา
คือสวัสดีครับผมมันเร็วอยู่แล้ว
ว่าเลยครับว่าจะต้องทำยังไง
ก็ให้มัน
หาสาระหน่อย
มีสาระหน่อย
ทำอะไรไม่ใช่ทำเหมือนเด็กๆเล่นขายของ
คนเขาดูเขาจะได้อยากติดตามตอนต่อไปเอ้ยสองคนนี้มึงจะมีอะไรมาให้กูดูอีกวันนี้
ครับ ใช่ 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 ใช่
ไม่ใช่ดูเทปไหนมึงก็ไร้สาระไม่มี
บ้าไร้สาระ
มันไม่น่าติดตามตอนต่อไป
ใช่
ดูนะครับ
ไงเข้าใจไหม
ทรงที่เขาสั่ง
โอ้นี่พูดดีมากเลยอาจารย์นั่น
เอาดูดีเดี๋ยวดู
พูดดีมากอันนี้ดี
เอาทรงที่เขาสั่ง
ช็อตนี้ผมว่าโอ้โหพูดดีมากเลยครับ
ดีมาก
เป็นสิ่งที่ทำให้อาจารย์อ้อนคิดอะไรได้ขึ้นมาในสมองแป๊บเลย
ไม่เราออกสื่อให้คนดูเรา
ครับเราออกสื่อใช่ อันนี้ถูกครับถูก
บางที คุณกำลังทำอะไรเนี่ย
ครับ
คุณกำลังสร้างภาพใช่ไหม
ใช่ครับสร้างภาพ
เออ มันก็ต้องสร้างออกมาให้ดี
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
เร็วแล้วผมได้ปัตเตอร์เลียนมาจากไหนครับ
อาจารย์ว่าอย่าโกรธครับ
แล้วดีที่พูดไม่ได้อะไรครับ
โกรธว่าถามจริงว่าอาจารย์ว่าโกรธว่าโกรธว่าอาจารย์ อย่า
ถ้าคุณจะสร้างภาพคุณก็ต้องสร้าง
อาจารย์
ออกมาให้มันดีๆหน่อย
อย่านะครับอาจารย์ขอลองครับ
ไม่ใช่
ผมเป็นลูกน้องประยุทธ์นะครับ
ไร้สาระใครก็จะอยากสร้างภาพมันต้องสร้างให้มันคนอยากติดตาม
ได้
ขนาดเราด่ามันยังปิดกล้องเลย ไอ้ที่เราพูดน่ะมันดี
สิ่งที่เขาพูดดีนะครับนายแบบพูดถูกต้องหมดเลยนะครับผม
ก็ถูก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 
ครับ
เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ครับอาจารย์อ้อนมีความสุขนะที่คนมาติมาติงนะอยากให้คนติคนติงนะคนด่าก็ขอบคุณเขา
ไร้สาระ ขอบคุณ
นี่แท้ติติงเฉยๆเนี่ย อันนินทากาเลเหมือนเทแกลบ ต่อให้
ไม่เจ็บแสบเหมือนเอาตูดไปถูหิน
อาจารย์อ้อน เอาทำไงต่ออาจารย์อ้อน
โอ้ย มันจะได้ตันไหมผมนี่นะ ผมกูมันจะเป็นทรงไหมวะ
เป็นทรงอะไรเนี่ย
เล่นกันจริงนี่
เป็นทรงอะไรครับ
มันไม่ใช่กูด้วยมันคนทำคนถ่ายแต่มัน
นั่นแหละ
หัวแก่เดียวไม่ใช่หัวฉันวะ
ไม่ใช่กู มันไม่ใช่กูคนพูดมันคนทำ
ตัด แล้วก็คน
ปิดตาเซตไหมเนี่ย
ไม่คนพูดก็คนตัดก็จะอธิบายก็อธิบายไปตามธรรมชาติว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ครับ ได้
คนถ่ายก็การสัมภาษณ์ก็เว้นวรรคให้ไอ้คนตอบอ่ะมันตอบทีนึง
ใช่ถูกครับ ใช่
ไอ้คนโดนถามก็ให้ไอ้คนนี้สัมภาษณ์ก่อนให้มันมีเนื้อหาสาระคนเขาจะได้อยากติดตามดูพวกคุณ
ใช่ ใช่ จริงครับอันนี้จริงเรื่องจริงต้องขอบพระคุณมากเลยครับ พูดได้ดีมาก
ไม่ใช่มาแย่งกันพูด
ใช่
ดงเองดงเองมันมีสาระตรงไหนอะไรยังไงคนติดตามมันก็เบื่อเนี่ย
ถูกต้องครับ ขอบพระคุณมากเลยครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเพราะคนหลายๆคนเขาไม่กล้าติติงมาจริงๆเขาอยากจะพูดแบบนี้แหละ
อืม ได้เราก็ต้องการ
มีคนทักทายมามีคนอยากจะพูดแบบนี้แหละ
คือผมจะให้คติพจน์เป็นนิดนึงว่าผมเป็นคนดีผมแก้ไขคนจังไรแก้ตัวคนชั่วทำลายมักง่ายชอบทิ้งอันนี้แหละครับคือปรัชญาของผมเอง
ครับแล้วจะเสร็จไหมเนี่ยถามจริง
เสร็จแล้วเนี่ยมันเสร็จแล้วถ้าละถ่ายเมื่อไหร่ผมก็เลิก
เสร็จแล้วอ่ะ เล็มไป เร็ว
เป็นวรรคจังหวะจะโคน
เอา ครับ
ให้มัน
ผมก็ผิดนะนี่ผมก็ต้องขอโทษ
คนฟังให้มัน
ครับ
ได้ฟังเข้าใจว่า
ครับ
เขาพูดอะไรกัน
จะได้สาระเนาะ
ถ้าที่หายดีนะ
ครับ
แกต้องพูดภาษาโคราชดา
แกจงพูดภาษา
ภาษาโคราช
บางทีมันตกไง
อันนี้แต่ภาษาโคราชเขาเรียกว่าอย่างนี้เด้อ
ครับ
ภาษากลางเรียกว่าอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ
เปลี่ยนดนตรีใหม่ได้ไหมครับ
ผมชอบแบบนี้
เอาอย่างนี้น้องเอ๋ยน้องนางแก้มตุยน้องเป่าคลุยพี่เองก็เป่าแตร
เอา พี่
พี่บอกว่ามันแท้แท้น้องเป่าแตรพี่เองก็เป่าคลุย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 
เห็นไหม ไม่ฟังเลยเนี่ย ลูกค้าก็จะติติงหน่อยนายแบบก็จะติติงหน่อย
ไอ เห็นน้ำหมูไหมน้ำหมูดังเพราะอะไร
ครับ
น้ำหมูนี่พงเทพกระโดนชำนาญนี่ไปสิทธิ์สอยห้อยตามคาราบาวมาตั้งกี่ปีไม่ดังอ่ะ
ครับ
พอมาเป็นตัวของตัวเองคือเป็นเพลงโคราชนี่ดังเลยเห็นไหม
ครับ ใช่ครับใช่อันนี้จริง
น้ำหมูดังเพราะอะไรเพราะว่าพูดโคราชเล่นคอนเสิร์ตไปพูดโคราชไปคนรู้จักภาษาโคราชมากขึ้นเพราะน้ำหมู
พูดโคราชใช่ แต่ตาอ้อนเขาไม่อยากดังเลยทำไงครับเนี่ย
พงเทพ
ดังครับ
เขาไม่อยากดัง
ไอ้คนกระทูกยกกระทอมนะปลูกหอมนะกระเทียมนะเป็นเสามันต้องเตรียมนะลูกฟักฮัดกระไทยนะไก่เป็ดไก่ไก่ก็ยังตอกในกระทะ
เขากลัวดังไงครับ
มีใจศรัทธาก็ให้ทำสังฆทาน
ถ้าทำเป็นตัวของตัวเองเดี๋ยวจะดังใช่ไหมอาจารย์นนท์
ถวายของหวานแตงไทยนำกะทินะอย่าได้ขี้ทีนะก็เงินนะก็ทอง
เอาอาจารย์นนท์เอา
เป็นเดือน12พาน้องลอยกระทงน้ำพริกปลาผงจิ้มพักกระถินหาอยู่หากิน
เป็นคลิปที่ฮามากเลยครับคลิปนี้ต้องขอประทานโทษนายแบบนะครับวันนี้นายแบบให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ
เอาตามแบบแล้วเราดูตามแบบ
แบบดูตามแบบนะ
ถ้าไม่เหมือนตามแบบเราไม่ทำ เราเอาตามแบบ
อันนี้เอาเป็นทางการแล้วนะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ
ห้ามนอกเรื่องนะ
ไม่นอกไม่นอกไม่นอก
ห้ามนอกเรื่องนะ
ครับไม่นอกเอาตามแบบ
เดี๋ยวนายแบบเขาจะยั่วขึ้นมาแล้ว
เขายั่วมาตั้งแต่ขึ้นมาตัดแล้ว
เดี๋ยว
ไม่กูยั่วตั้งนานแล้วตั้งแต่กูเห็นคลิปแล้ว
ยั่วตั้งแต่เห็นคลิปแล้ว เห็นคลิปแล้วโอ้โหมึนตึ๊บเลยนะ
แล้วกูมาวันนี้กูไม่คิดว่ากูจะมาเจอไอ้สองคนนี้
แล้วมาเจออีก
กูไม่คิดเลยนะว่ากูจะต้องมาเจอไอ้สองคนนี้
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ติเพื่อก่อครับ
ติเพื่อก่อ
ครับดูนะครับ
ยอเพื่อทำลายนะถ้ายอทำลายนะ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
ถ้าติมันจะได้ก่อใช่ไหมอาจารย์
ผมทำได้ผมทำให้ดูอย่างดีเลย
จริงๆแล้วก่อนี้ต้องเหมือนฉาบปูนก่อปูนไหมอาจารย์นนท์
ครับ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 
นี่
ดูวิธีทำนี่ดูถ่ายไปเลยคนมีหน้าที่ถ่าย
ครับ
ว่ามันเป็นทรง
บอกเขาด้วยดิบอกเขาด้วยดิ
ยังไม่กันนะนี่
มันไม่มีสาระอะไรเลยมีแต่น้ำมีแต่อะไรไป
ก็ไม่เป็นไรไม่บอกไม่แก้ เพราะเราถูกเขาตำหนิมาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
ต้องทำให้ดี
เราก็ต้องดูอย่างนี้แหละ
ข้างบนข้างบนทำไงข้างบน
ข้างบนต้องซอยแล้วก็ไล่นิดนึงตอนนอน
ต้องซอยนะต้องซอยอ่ะอยู่ไม่ได้พอใจมันรักเธอ เธอสวยเธอทำไม
กึบอย่างนี้กึบอย่างนี้
ยังไงครับตรงนี้
ปัตเตอร์เลียนวางลง
ใช้กึบเลยนะ มา
จะแนะนำมีดโกนยี่ห้อหนึ่งเก่งมากดีมากยันหนึ่งเยี่ยมจุบพรีเมียมหนึ่งมีดโกนยินเลสลอนดอนบริต
กล่องสีส้ม
จากอเมริกากล่องสีส้มครับผม
เคลือบด้วยอะไรครับอาจารย์นนท์
เคลือบด้วย พรีเมียม
พรีเมียมอย่างดีเลยนะครับผม
อย่างที่ไม่ขึ้นสนิมแล้วก็ราคากันเอง130
แล้วแบรนด์ของ Gillette
ถึง 150 บาทครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดู
หาซื้อได้ที่ไหนครับอาจารย์นนท์หาซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยทุกจังหวัดครับผม
แล้วก็มีไลน์อยู่ด้านล่างนะครับผมแวะมาดูได้เลยนะครับผมมีไลน์สั่งซื้อได้เลยนะครับผม
ดูนะครับเวลากันเราก็
เวลากันนะครับ
วัดจากคิ้วขึ้นมามุมหน้าผาก แล้วเราก็กันถ้าจะกัน
กันนี้โม้ไม่ได้นะกันเนี้ย
เป็นตัวเอสครับดูอย่างเดียวให้ดูอย่างเดียว
ครับ
มือต้องเบา
ครับ
โค้งตามเป็นตัวเอสคำว่าตัวเอสยังไงเอสใหญ่เอสน้อยก็ได้หมดเลยครับ
ครับ
ดูครับดูลากเบาๆ ดึงจอนให้สวยๆโค้งตามใบหู
ให้ดูชัดๆเลยนะครับ
ให้ดูชัดๆเลย
ให้ดูชัดๆเลย
เบาๆนะลากเบาๆอย่างนี้
เบาๆลากเบาๆตัดเหลี่ยมตรงนี้
ฝั่งนี้จะยากที่สุดตรงนี้ ตรงนี้จะยากที่สุดทำอย่างนี้ทำมืออย่างนี้
ตัด ครับ ตรงนี้ทำไม่เคลียร์นะบางทีคนไม่เข้าใจครับ
ลากเบาๆไม่เข้าใจต้องวางอย่างนี้ก่อน
ต้องวางอย่างนี้ก่อนนะครับต้องวางอย่างนี้ก่อน
พอได้เส้นกึกแล้วเราก็เอาปลายมีดเขี่ยตามเส้น
โอเคอย่างเงี้ยเข้าใจ
แล้วมาดูกันดูฝั่งซ้าย เช่นเดียวกัน
ดูด้านนี้นะครับดูด้านนี้
ให้ ฝั่งนู้นอย่างไรฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
วัดก่อนคิ้วมัน
เว้นแต่คนตาเอียงนะ
ครับ
เว้นแต่คนตาเอียงเว้นแต่คนหูเอียงหัวเอียง
ครับ ครับ
ครับถ้าไม่งั้นจะไม่เท่ากันนะ
โค้ง เป็นรูปตัว L รูปตัว S ถ้าตัว L เป็นเหลี่ยม
ไม่ได้ฝั่งโน้นเป็นตัว S ฝั่งนี้เป็นตัว L ทำไงอาจารย์นนท์
เราก็กลับมาแก้ไขได้
กับแก้ไขบ้านอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ครับผม
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่ใช่แขกกลับนะเราเดินกลับมา
ครับ พอเดินกลับมาแล้วมาแก้ไข
ครับผม
แขกก็จะคิดในใจแล้วตอนนี้หลับตาแล้วก็บอก
ดูความสัมผัสดูระบบสัมผัส
อย่านะอย่า
ตรงนี้โค้งตามหูเนี่ยใช้ปลายมีดแจ๊ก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 หน่อยหนึ่งแล้วยกศอกขึ้นนิดนึงยกอย่างนี้
โค้งตามหูเลย ครับ
แล้วแขกที่โดนสัมผัสอ่ะจะนิ่ม
นิ่มมากเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเราว่านิ่มคนเดียวเราต้องถามแขกด้วย
แขกต้องนิ่มด้วยนะครับ
คือเขาจะ
ไม่ใช่นิ่มแต่เรา
ถ้าเราไปกันให้เขามีแผลบาดแผลมากเขาก็จะดุ
เขาจะดุอะไรเขาไม่พอใจแล้วทีหลังเขาจะไม่มาตัดกับเรา
ตัด ไม่เข้าสเปค พูดมากเขาก็ยังดุว่าเราพูดมาก
ครับ
คนนี้แขกไม่ใช่ธรรมดา
เราพูดมากจริงๆไหมครับถามจริง
จริง
เราเป็นคนพูดมากหรือเปล่า
ครับพูดมาก
ถ้าจะให้ขึ้นเวทีพูดได้ไหมครับ
ได้
ถ้าอย่าไม่โจมตีคนอื่นได้ไหม
ได้
พูด
เพราะ
พูดใครก็พูดได้ แต่ว่าพูดแล้ว
ครับ
ฟัง
มันมีคนฟังไหม
พูดแล้วไปพูดไปโจมตีคนอื่นเนี่ย
ไม่พูดแล้วมีคนฟังท่านไหม
ใช่ ท่านพูดแล้วคนจะฟังท่านไหมล่ะ
พูดแล้วต้องให้เขาฟังเองนะ
ใช่
ผมทำ YouTube มาตั้งแต่ปี61หมามาดูผมก็ไม่มากมีตัวเดียวไอ้หลงครับ
ครับ หมาผมมีไม่มาก
<laughs> ผมมีหมาตัวเดียว
ครับเรื่องจริงครับ
ครับ
ครับเรื่องจริง
ผมทำมา2 ปีแล้วนะครับ YouTube นี่แต่ว่าที่เขาตินะผมไม่ได้เครียดเขาหรอกแต่ก่อติเพื่อก่อ
ครับ2 ปีแล้วนะครับ โกรธไหมครับถามจริง
ไม่โกรธไม่โกรธ
โกรธไหมเครียดไหมครับ
ไม่โกรธไม่เครียด ไม่เครียด
ไม่เครียด
ครับ
ถ้าไม่งั้นกันไม่ได้นะเนี่ย
ถือว่าดี ฮะ
ไม่งั้นกันไม่ได้นะถ้าโกรธถ้าเครียดอ่ะ
ไม่ได้ต้องทำให้เขาดี
ไม่ได้นะนี่มือละเอียดมากเลยครับนี่
เราต้องค่อยๆทำค่อยๆทำครับ
การละเอียดมากเราค่อยๆทำ
ติเพื่อก่อเขาเรียกติเพื่อก่อ
ค่อยๆทำ ติเพื่อก่อ
ครับ
ยอเพื่อทำลาย
ยอเพื่อทำลาย
ใช่
สร้างความชิบหายคือทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
<laughs> เราไม่ทำใช่ไหม
ครับ เราไม่ทำครับเราไม่
เราไม่ทำนะครับผม
นี่พูดดีนะ
พูดดีวันนี้พูดดีครับพูดดี
เดี๋ยวนอนลงโกนหนวดก่อนเดี๋ยว
ครับโกนหนวดด้วยนะครับโกนหนวดให้ดู
ครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูครับอย่างดีเลย
ครับโกนหนวด ด้านไหนครับโกนหนวด
ก่อนจะโกนหนวดนี่เราต้องใช้สบู่หรือ
ใช้สบู่
นี่อย่างนี้ทาก่อน
แล้วเวลาให้เขานอนเนี่ยยังนอนอย่างนี้ได้ไหมหรือหัว
ได้ครับต้องให้แงนขึ้นอย่างนี้แหละโกนง่ายครับมันจะโกนเคราง่ายโกนเคราได้ง่ายมาก
ต้องให้แหงนอย่างนี้เลยนะครับ อ๋อมันจะง่ายเนาะ
ทาโฟมกับหนวดนี่อย่างนี้ไม่ต้องปล่อยธรรมชาติปล่อยบอกเขาปล่อยปากธรรมชาติ
ครับ
ถ้าไม่งั้นมันจะลุกเข้าไปในปาก
ต้องอย่างนี้เลยนะครับ
ครับอย่างนี้เลย ดูนะครับยืนฝั่งขวาโกนหนวดนะครับ
ต้องยืนฝั่งขวาของลูกค้านะครับโกนหนวด
ขวาโกนหนวด แล้วก็ยืนฝั่งซ้ายโกนเครา
ครับ เป็นสูตรเลยใช่ไหมนี่เป็นสูตร
แต่เป็นสูตรเลยครับสูตรคูณเลย
จะมีไหมคนมาอยู่ด้านนี้เพื่อโกนหนวดมีไหมครับ
อาจจะมีคนที่ทำฉีกแนว
คนที่ถนัดมือซ้ายอ่ะ
ครับคนถนัดมือซ้ายครับ
เอาโอเคนะจริงนะครับอันนี้ต้องคนถนัดมือซ้ายจะต้องย้าย
ครับ คนถนัดมือซ้ายยืนกลับทางกัน
ครับ ถ้าคนถนัดมือขวาก็ต้องด้านนี้อยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
ยืนฝั่งขวาของแขก
ครับ ใช่
ครับ นั่นแหละเอาสาระตรงนั้นแหละ
เอาสาระตรงนี้เนาะ
ครับ การจับมีดโกนมีเหมือนกันหมดทีนี้เรามายืนฝั่งซ้ายของแขกเราโกนเครา
โกนเคราจะอยู่ด้านนี้นะครับโกนเครา
ครับดูนะครับเราลากจากโครงกราจากโครงของคางเนี่ยยาวมาฝั่งขวามาฝั่งซ้ายเลยดูนะฮะ
ครับ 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 วันนี้เอาสาระล้วนๆเลยนะครับ
ครับอันนี้ดูวิธีทำ
อันนี้เอาสาระล้วนๆเลย
ไม่พูดผมจะไม่พูดผมจะไม่พูด
ไม่ต้องพูดมาก
ดูอย่างเดียว
ไม่ต้องพูดมากเลยนะอาจารย์นอนไม่พูดนะ
ออนฟังเพลง
ครับอาจารย์นอนไม่พูดนะครับ
ยืนข้างด้านหลังนี่โกนริมฝีปาก
เอาหัวของแขกมาชนกับท้องของอาจารย์อ้อน
ใช่อย่างนี้แหละครับเนี่ย
อย่างนี้เลยจะง่ายขึ้นไหม
มันใกล้ดี
เพลงนี้นะครับวันนี้เพลงนี้เลยนะสุดยอดเลยนะชวนน้องมาดันเนี่ยขอบคุณท่านดีเจหมาหนองคายที่ผลิตเพลงนี้ขึ้นมานะครับผมต้องขอบคุณมากๆชวนน้องมาดัน
ครับ
เพลงโปรดของอาจารย์อ้อนแหละครับ
ครับชอบมากครับ
จวดจวด แล้วทำไงต่อครับนี้นี่โกนเรียบร้อย
เอาแป้งมาทาแล้วโกนหนวดกันหน้าทาอย่างนี้
แป้งมาทานะครับ ใช้แป้งทานะครับ ใช้แป้งทา
ครับ
ใช้แป้งทาแล้วก็กันหน้า
ครับ กันหน้าก็เช่นเดียวกันโกนโหนกแก้มก่อน
โกนโหนกแก้มนะครับ
ครับ เบาๆลากเบาๆ
ขูดเบาๆนะครับขูดเบาๆครับต้องตึงด้วยนะนี้ต้องตึงด้วย
แตะ มือแตะหนังให้ตึง ครับถ้าหนังไม่ตึงมันจะหนังจะย่นมันจะดึงมีดไม่เดิน
โอ้ GP นี้ยาวมากเลยครับ
ครับขนหูก็ตึงหน่อย
21 นาที 54 22นาทีแล้วเนี่ย
ครับผม อันนี้ทำให้ละเอียดทำให้ดูละเอียด
แบบละเอียดเลยนะครับ
ถ้าไม่ดีผมขอตัดนิดนึงครับ
ครับ สุดยอดมากเลยนะครับนี่ครับจานอน
นั่นนะครับนั่นแหละผมไม่พูดหรอกครับ
ครับ
ผมก็ใช้ตัวนี้
Gillette London Bridge นะครับสุดยอดมากคมมากเลยนะครับ
เลยครับ ครับ 130 บาทถึง150 บาท
โอ้โห100 ใบนะครับราคาครึ่งก็เป็น200
ผมใช้มาตั้ง
ใบอะ
ผมใช้มาตั้งแต่ปี48
เยอะมากเลยนะในนี้เยอะมากเลยแล้วคมมากเลยแล้ว
ครับ
การกันการโกนนี้จะไม่มีสะดุดเลยนะต้องยอมรับเลยเนาะ
ตามท้องตลาดมีเยอะแยะแต่เพียงแต่ซื้อตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยในตัวจังหวัด
ครับ ครับ ครับก็มีไลน์สั่งซื้อได้นะครับอยู่ด้านล่างครับทักไลน์ไปเลยนะครับ
ครับผม
บริษัทอยู่ด้านล่างเลยนะครับนี่ ครับ เสร็จหรือยังครับอาจารย์นนท์
เสร็จแล้วครับนี่
ตัดขนจมูกนะครับต้องมีการ
ตัดให้เกลี้ยงอย่างเงี้ยนี่
ให้ลูกค้าสั่งออกไหมหมายถึง
ใช้กรรไกร ไม่เอาแต่เส้นที่มันแหลมออกมา
หายใจกระทุ้งออก
ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ทีนี้ก็สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์ลูกค้าเลยครับ
ครับ
สัมภาษณ์
สวัสดีครับนายแบบมีความรู้สึกยังไงครับให้กี่เปอร์เซ็นต์
เลย
ฮะ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับคนตัด
ครับ
เดี๋ยว
พูดจากใจเลยนะครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เออเคสนี้ให้100เลย
ให้100%
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห อาจารย์อ้อนโอ้โหสุดยอดมากเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับทรงในแบบทรงในแบบ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับขอบคุณครับนี่ขอบคุณในแบบครับ
และขอบคุณนายแบบครับธนพล
ให้เต็มร้อยเลย
สวัสดีครับ
มีโค
สวัสดี
มีอะไร
คนรอ
คนหล่อนะครับนี่ครับ
ดูภาพที่ตัดเสร็จ
ครับโอเคเลย โอเคเลย
ชื่อ
ฮะ
ธนพลมีโคครับใช่ชื่อจริงไหม
ใช่ครับผม
ใช่
เนี่ยของจริงเลยนะ
อยู่กรุงเทพมาตลอด30 ปี
อ๋อแต่บ้านจริงๆอยู่ที่มหานครดงใหญ่เนาะ เราคนมหานครดงใหญ่แล้วมาเจอกันกับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ